ดีจังที่น้องชายเก็บได้ เจ้าเฉาทำไมเธอถึงเก็บเด็กคนนี้มา อาม่าเธอหนาว เจ้าเฉา เธอเมื่อกี้คือ พูดกับฉัน
口说话。
เจ้าเฉาของฉัน ในที่สุดก็ไม่ใช่เด็กน้อยหูหนวกในความคิดของคนอื่นแล้ว อาม่าลองดูสิ
我看看。
เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ น่าเอ็นดูมาก
真是惹人疼。
คุณผู้หญิง ฉันเพิ่งไปสอบถามมา เด็กคนนี้ถูกทิ้งที่นี่ คาดว่าไม่สามารถเลี้ยงดูได้จึงทิ้ง ทิ้งเด็กในฝนตกหนัก นี่มันอาจทำให้เธอเสียชีวิตได้ พ่อแม่แบบนี้ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย พวกเขาไม่ต้องการแต่เราต้องการ เดินกลับไปที่บ้านผู้บัญชาการ ดีจังฉันมีบ้านแล้ว
我和杜军一直生不出女儿，
รับเลี้ยงเด็กคนนี้
这个
ต่อไปเราจะมีลูกสาวแล้ว
就有女儿了。
อะไรนะ ชื่อของเขาคือดันหยวน ชื่อมันบ้าเกินไป ชื่อของเธอต้องถูกต้อง ชื่อถูกต้องชื่อของเธอคือดันดัน พี่ชายตั้งชื่อให้ฉันแล้วดีจัง เจ้าสาวพระจันทร์สว่างสะท้อนเรือเดียวดาย เป็นชื่อที่ดี เจ้าสาว ต่อไปเธอจะเป็นน้องสาวของเธอนะดีไหม อืมฉันจะดูแลน้องสาวให้ดีแน่นอน ไม่ให้ใครรังแกเธอเด็ดขาด น่ารักจริงๆ
太太，
ไปดูอาม่ากันเถอะ อาม่าเป็นอะไรไปครับ อาม่าเพิ่งจะตื่น
老夫人刚醒，
กำลังตะโกนเรียกให้ท่านมาที่นี่เลย รีบพาฉันไปเถอะ
带我过去。
อาม่า เหยียนจุนคุณมาแล้ว
你来了。
อาม่าคุณเป็นอัมพาตและหมดสติไปนานกว่าหนึ่งปี ในที่สุดก็ฟื้นแล้ว นี่เป็นลางดีเลยนะ คุณหมอรีบตรวจอาม่าหน่อย
给老夫人瞧瞧。
โอ้โอ้โอ้มหัศจรรย์แห่งมหาสมุทรที่หกเลยนะคุณผู้หญิง โรคของอาม่าต้นเหตุไม่มีทางรักษา แต่ตอนนี้ดูสิ อาม่ากลับมีสัญญาณการฟื้นฟูอยู่เลย คุณหมอรีบคุณต้องรักษาอาม่าให้ดีนะ นี่เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ยาที่ให้รักษาอาม่าโดยปกติ แม้จะมีเงินก็หาซื้อได้ยาก แต่วันนี้ฉันกลับซื้อได้ทีเดียวสามกระบอก อาม่าถ้าใช้ยานี้จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ขอบคุณคุณหมอลี่มากครับ อาม่า
彦君，
เธอและเถิงติงมีลูกเมื่อไหร่
什么时候添的孩子？
ฉัน นี่คือบุตรสาวที่ฉันรับเลี้ยงเมื่อวานนี้
周周周，
ชื่อโจโจ โจโจดีมาก
周周，来，
เอามาให้คุณยายดูหน่อย
我看看。哎呀，
ตั้งแต่นี้ไปเธอจะเป็นหลานที่น่ารักของฉัน
我的乖孙子儿了，
รอให้คุณย่าหายป่วยก่อน
我变好了。
แล้วฉันจะพาเธอไปทำกำไลทองที่ใหญ่กว่านี้ พลัง คุณยายให้โจโจทองคำเล็กๆเยอะเลย อาม่าขาของคุณยังขยับไม่ได้ โจโจเหยียบแล้วจะทำให้คุณเหนื่อย มานี่เดี๋ยวฉันอุ้มเอง ข้าถูกว่าเท้าของข้าดูเหมือนจะขยับได้แล้ว จริงเหรอ หมอลีรีบไปดูคุณยายอีกครั้ง
再给老夫人瞧瞧。
คุณยายไม่เจ็บแล้ว ไม่เจ็บแล้ว นี่ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ คุณยายนอนเตียงมาหนึ่งปีแล้ว ขาสองขานี้จะต้องใช้เวลาครึ่งปีถึงจะฟื้นตัวได้ ตอนนี้กลับดีขึ้นอย่างสมบูรณ์ ใช่ หรือว่าเมื่อกี้ยาเริ่มมีผลแล้ว ยานั้นไม่สามารถทำงานได้เร็วแบบนี้แน่นอน แต่ฉัน ฉันไม่ได้พูดผิดยาเริ่มมีผลแล้ว อาม่า คงไม่นานเกินไป คุณก็สามารถลงไปที่สวนลูกแพรเพื่อดูการแสดงได้แล้ว นี่แหละ วันจุนรีบไปส่งคุณหมอลี่ ใช่ ขอบคุณครับค่ะคุณผู้หญิง เดินทางปลอดภัยนะ
阿妈，
โจโจเพิ่งมาที่บ้านเรา
刚来我们家，
โรคของฉันก็ดีขึ้นแล้ว เป็นโชคดีที่เด็กคนนี้นำมา
带来的福气。
ยานจุน คน อาม่าหลิวมีน้ำนมพอไหม พอครับอาม่า เตรียมเพิ่มอีกสามคนเถอะ ดีที่สุดคือคนที่มีสุขภาพแข็งแรง สองน้ำนมพอ ต่อไป โจโจนี่แหละ ราชินีในมือของเราในสำนักงานผู้บัญชาการ ไม่มีใครสามารถประมาทเธอได้ บ้านของฉันสวยจริงๆ แสงแดดส่องลงบนดินโคลน เสมือนกับปูด้วยทองคำค่าใช้จ่ายทางทหารของบ้านเรา ทั้งหมดมาจากฉันและเซียนถิง โรงงานทอผ้าและโรงสีที่เราก่อตั้งขึ้น ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กับหลานคนที่สองที่ส่งของ ออเดอร์นี้ก็ลดลงมาก ตอนนี้แม้แต่เงินเดือนของคนงานก็ยังจ่ายไม่ไหว มากเกินไป คนงานในโรงงานทอผ้าก็ประท้วงอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับค่ะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแพร่ข่าวลือ พูดถึงว่าท่านนายพลจะเกิดอะไรขึ้น แลกเปลี่ยนว่าท่านนายพลยังไม่ได้ลงมือ กลัวว่าเราจะล้มเหลว พวกเขาก็รีบเอาเงินไปเพื่อความนิยม คนงานเหล่านี้ถ้าหากหมด ถ้าเป็นเช่นนั้นครอบครัวฟู่ของเราคงจะจบสิ้น แต่เส้นหลิงได้มีการส่งทหาร เอาทรัพย์สินในบ้านไปมากกว่าครึ่ง เงินในบัญชีนี้ก็ไม่พอจ่ายค่าจ้างคนงาน เอาทรัพย์สินทองเงินเหล่านี้ไปขายเถอะ รอจนกว่าเราจะจ่ายค่าจ้างคนงานเพียงพอ หากพวกเขาต้องการจะไป ก็ให้พวกเขาไปเถอะ ทุกคนล้วนทำงานหนักก็ไม่ง่าย ท่านผู้หญิง นี่คือของขวัญที่ท่านนายพลมอบให้ท่าน เอาไปกันหมดเถอะ ทุกคนเอาหัวใจไปหมด เรามาคิดหาวิธีใหม่กันเถอะ ท่านผู้หญิงไปดูในบริเวณสวนเถอะ เกิดอะไรขึ้น อิงอิงนำคนไปทำงานในสวน พบปลาสีเหลืองตัวเล็กหลายตัว ปลาสีเหลืองตัวเล็ก เป็นปลาสีเหลืองตัวเล็กจริงๆ โรงงานทอผ้าของเราได้รับการรักษา ท่านไม่ต้องขายเครื่องประดับอีกแล้ว นี่ช่างแปลกจริงๆ ฉันอยู่ที่สวนหลังบ้านนอกจากจะหว่านหญ้าไปหลายครั้ง ไม่เคยเห็นปลาเล็กสีเหลือง อ้าวที่นี่เดิมเคยเป็นบ้านของข้าหลวง นี่คงจะเป็นเกาะที่ถูกตรวจค้น ทองที่พวกเขาซ่อนเอาไว้ งั้นพวกคุณก็แยกกันไปขุดดูนะ เพื่อขุดปลาเล็กสีเหลืองที่ซ่อนอยู่ในดิน ขุดออกมาให้หมด เอาไปกันเถอะ คุณนายที่นี่ก็มีด้วย คุณนายที่นี่ออกมาก็มีสิ่งนี้ ในหนังสือใหญ่ คุณนายที่นี่ก็มีด้วย คุณนายมีอยู่ทุกที่ เอ้าโอเคโอเค คุณนายคุณดูสิมันมากมายขนาดนี้ คุณนายที่นี่ก็มีด้วย คุณนายที่นี่ฉันก็มีคุณดูสิ คุณแต่ละคนถือไปสักกี่ชิ้น ส่วนที่เหลือก็ให้กับดานเพียง ทำกำไลทองและสร้อยคอทอง คนรับใช้ เปลี่ยนทุกอย่างที่เหลือเป็นเงินเหรียญเงิน เราจะจ่ายค่าจ้างให้คนงาน ได้เลยฉันจะไปดำเนินการทันที ขอบคุณครับคุณนาย คืนค่าจ้างให้ฉันคืนค่าจ้างให้ฉัน มานานขนาดนี้ ยังไม่สามารถถอนเงินออกได้เลย คืนเงินแต่ก็ไม่สามารถคืนได้ เราจะทำลายเครื่องจักรแล้วขายเป็นเหล็กเก่า ทีแล้ว ทำแตกแล้ว ใครบอกว่าไม่ได้จ่ายค่าจ้าง ไอ้นี่คือเงินหยวน จะจ่ายค่าจ้างให้เราหรือเปล่า จริงๆแล้วก็เป็นเงินหยวน เงินหยวนก็เป็นเงินหยวน ค่าจ้างของทุกคน ที่สำนักงานผู้บัญชาการไม่มีขาดแม้แต่บาทเดียว ขอให้ทุกคนเข้าแถวรับเงิน แน่นอนถ้าอยากไปก็ไปเถอะ ใครอยากอยู่ก็ยินดี เมื่อตราบใดที่สำนักงานผู้บัญชาการรักษาสัญญา ไปกันเถอะเราน่าจะอยู่ที่นี่ดีกว่า เราไม่ไปแล้ว ฉันก็ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ให้เข้าแถวให้เรียบร้อยอย่าทำให้ยุ่งเหยิง ท่านผู้ใหญ่จ้ะกำไลและสร้อยคอที่ให้กับคุณหนูมาแล้ว ดีไปให้โจโจลองใส่ดู โจโจ อาม่าให้กำไลทองกับเธอชอบไหม ถ้าเป็นพ่อของเธอ อาจจะกลับมามีชีวิตอยู่ก็ดี เขาไม่รู้ว่าอยากได้ลูกสาวมากแค่ไหน พ่อกลับมา จะให้โจโจทองนิดหน่อยไหม
好妹妹，
บ้านเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมไม่บอกฉันบ้าง ใครให้เธอมาที่สำนักงานผู้บัญชาการ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ โจเหยียนจุน คุณยังคิดจริงๆหรอ ว่าตัวเองยังเป็นภรรยาผู้บัญชาการอยู่หรอ ตอนนั้นสามีของฉันได้แต่ตัวคุณ ผู้บัญชาการบ้านคุณทำให้เขาเสียมือข้างหนึ่ง ตอนนี้ผู้ชายในบ้านคุณถูกทำลายแล้ว ถูกกองทัพเฉิงทำลายจนแหลกสลาย เงินจำนวนนี้ ถึงเวลาที่จะต้องคำนวณอย่างจริงจังแล้ว ห่างจากน้องสาวของฉันไปให้ไกลๆ โอ้เด็กนิ่งนี่พูดได้แล้ว
居然会说话了，
แต่กลับปกป้องคนหนึ่ง นี่ก็ถือเป็นหนึ่งด้วย ก็เช่นกัน
脑子拎不清的傻子。
อาน้องสาวที่รัก
你说是废掉？
这小野种的一只手呢？
ยังไงก็ต้องทำให้เด็กนิ่งนี้เสียมือข้างหนึ่ง
他的一只手呢？
คนเลวห้ามกลั่นแกล้งอาม่าและพี่ชาย คุณกล้าไหม รถของคุณ เจ้าเช้ารีบไป หยุดอยู่ตรงนั้น ห้ามขยับ มิฉะนั้นฉันจะทำให้หัวคุณระเบิดเดี๋ยวนี้ โจเหยียนหนึ่งสัปดาห์ ถ้าคุณกล้าฆ่าฉัน สามีของฉันจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน คุณคิดว่าฉันจะกลัวหรอ คุณคุณ ฉันจะฆ่าคุณ สามี ภรรยา รองเจ้าหน้าที่เงินคุณกลับมาแล้ว
督军呢？
ภรรยา ผู้บัญชาการยังมีชีวิตอยู่ เขากำลังจัดการเรื่องหลังเหตุการณ์ที่เฉียนหยาง จะกลับมาหลังจากสิบวัน เขาให้ฉันมารายงานก่อน นั่นก็ดีนั่นก็ดี เฉียนหยางถูกกองกำลังศัตรูฝังระเบิดจำนวนมาก แม้เทพเจ้าก็หนีไม่พ้น ตอนที่ฉันไปหาศพนายทหาร พบว่าเขาถูกกดอยู่ใต้ก้อนหินแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย นี่ช่างเป็นเรื่องแปลกประหลาดจริงๆ นายทหารยังมีชีวิตอยู่
还活着。
น้องสาวที่รักเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณก็ทำตัวเหมือนพี่สาว พูดมั่วซั่วนั่นแหละ อ่า อ่ะ เสนาธิการเฉียนโยนเธอออกไปจากฉัน คือคุณผู้หญิง ไปกันเถอะ นำไป น้องสาวที่รักปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉันปล่อยฉัน สามีของฉันรักหน้าฉันมากที่สุด รอให้ฉันกลับไปงองแงสักหน่อย เขาจะไม่ปล่อยพวกคุณไว้แน่นอน อ่า คุณคุณคุณ คุณ อาหน้าของฉัน ทำไมถึงมีเศษกระจกอยู่ที่นี่ อุ๊ยโจโจลูกน้อยของเรา
周周乖宝，真是
ช่างเป็นดาวโชคดีของบ้านเราจริงๆ ไม่นานเกินไป คุณก็จะได้เจอกับอาปาแล้ว โอ้โห คุณนายใหญ่ คุณนายไม่สบาย คุณหญิงน้อยมีเลือดออก หมอลีพูดว่า เด็กอาจจะไม่รอด โจโจและหมินหมิน เราไปดูพี่สะใภ้ของคุณกันเถอะ ไปกันเถอะ เสี่ยว
我带周周来看。
ฉันพาโจโจมาหาคุณแล้ว น้องสาวน่ารักมาก ไม่รู้ว่าเด็กของฉันและให้หยาน จะน่ารักแบบนี้หรือเปล่า หลังจากลูกของพี่สะใภ้เกิด ฉันคือป้าของเด็กนะ เสี่ยวเดือนทำแบบนี้ทำไม
这是何苦？
ตั้งแต่ให้หยานกลับมาสู้ เธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาเด็กในครรภ์ ต้องทนทุกข์มากแค่ไหน ถ้าอย่างนั้นหมอบอกว่าเด็กอยู่ไม่ได้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ อันนี้คือ จะดีกับสุขภาพของคุณมากกว่า ไม่ ฉันไม่ปล่อยเด็ก ฉันจะรอให้หยานกับลูกไปด้วยกัน คุณนาย เมื่อตะกี้มีหญิงชาวนามาที่หน้าประตู บอกว่ามีสมุนไพรที่บ้านเธอปลูก ใช้สำหรับรักษาการตั้งครรภ์ไม่มั่นคง นี่แหละ เธอรีบจะใช้เงิน ต้องการขายสิ่งนี้ให้ฉัน เอาเงินสามเหรียญแล้วก็เดินออกไป หมอลีคุณมาดูเร็วมีศูนย์ มาก นี่คือยารักษาการตั้งครรภ์ที่เคยสูญหายไปนานแล้ว ยานี้ใช้ได้ไหม คุณผู้หญิงสบายใจได้ คุณผู้หญิงใหญ่ใจดี คุณผู้หญิงน้อยโชคดี ฉันขอสัญญาว่าลูกคุณจะคลอดอย่างปลอดภัย เร็วเข้าไปชงยาได้แล้ว ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ร่างกายไม่ไหลเลือดอีกแล้ว คนก็มีชีวิตชีวามากขึ้น รออีกสักครู่แล้วค่อยดื่ม คุณผู้หญิงน้อยก็สามารถรอคลอดอย่างสบายใจได้แล้ว ขอบคุณมากหมอหลี ไม่เป็นไร อาม่า นี่คือของที่ให้หยานนำมาจากที่นั่น ขอให้คนมาจากตะวันตกนำมา ส่งให้โจโจใส่ ขอบคุณโจโจที่มาหาฉัน นี่ไม่ใช่เลขที่คุณให้กับเด็ก ฉันยังมีเวลาถึงวันคลอดอีกไม่กี่เดือน ให้โจโจก่อนแล้วค่อยให้ดันดัน ผ้านี้สบาย ผิวหนังอ่อนนุ่ม ต้องใส่เสื้อผ้าที่ยอดเยี่ยม นี่คือโลชั่นบำรุงผิวจากตะวันตก น้องสาวเก็บไว้ใช้ โจโจมาขอบคุณพี่สะใภ้
谢谢大嫂。
ขอบคุณพี่สะใภ้พี่สะใภ้สวยและใจดี
今日啊，
วันนี้เป็นวันดีจริงๆ หวานจุนให้ครัวทำอาหารอร่อยๆ มาฉลองกันเถอะ อาใช่แล้วเรียกจินเหลาเหยียน ใช่ใช่ น้องสามตั้งแต่ไปดูละครที่ลี่หยวน กลับมาจึงกลายเป็นคนบ้า ก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหม น้องสามตอนนี้แม้แต่ฉันยังไม่รู้จัก อยู่แต่ในห้องทุกวัน ไม่กินไม่ดื่ม ไม่มีความแตกต่างกับเด็กสามขวบ ฉันก็กำลังคิดจะให้เขาออกไปเดินเล่นบ้าง ได้รู้จักคนมากขึ้นก็ดี ถ้าน้องสามสามารถจำคนได้ จะชอบโจโจไหมนะ อาหารนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องสามทำไมยังไม่มา อาจจะติดอยู่บนถนน หลบไปให้หมดเลย ฉันมาหาน้องสาวของฉันหูเสี่ยวเยเว่ เฮก็อยู่ที่นี่นะ คุณมาทำไม ฉันมาทำไม ฉันมาที่นี่ แน่นอนว่าน้องสาวสุดที่รักของฉัน ฉันพูดว่าคุณฟู่ คุณจะให้ฉันล็อกน้องสาวไว้ถึงเมื่อไหร่ ใครคือน้องสาวของคุณ คุณเคยเป็นหนี้การพนัน ตอนที่ฉันอายุ ฉันถูกขายให้กับ เราก็ไม่มีความสัมพันธ์กันอีก ไอ้ ฉันพูดว่าเสี่ยวเยเว่ ไม่ใช่พี่บอกเธอเหรอ เธอบอกว่าเธอไม่สามารถรักษาลูกในท้องได้ อ่ะ ทำไมไม่ฟังพี่ล่ะ แล้วเธอล่ะ แล้วเธอจะแต่งงานกับท่านดงหลัวของไบเลมิน ถ้าเป็นแบบนี้ เธอมีผู้ชายคนใหม่แล้ว พี่ชายก็สามารถมีเงินสามร้อยดอลลาร์ได้ เธอพูดใช่ไหม ดูต้าชิง กำลังพาคนของเธอ สำนักนายพลไม่ใช่ที่ที่เธอจะไปขัดใคร ถ้าไม่สามารถขัดแย้งได้จะเป็นอย่างไร เธอเป็นน้องสาวของพี่ พี่ชายพาน้องสาวไปเป็นเรื่องปกติ เอาคนนี้ไปให้ฉัน จะทำยังไงดี ไอ้โจโจ ดูต้าชิงปล่อยอาม่าและน้องสาวของฉัน มิฉะนั้นตระกูลฟูจะไม่ปล่อยเธอไป ตระกูลฟูของพวกเธอไม่มีผู้ชายเลย จะใช้สิ่งไหนไม่ให้ปล่อยฉันไป ฉันบอกเธอแล้วดูเสี่ยวเยเว่ วันนี้ เธอจะต้องให้ฉัน แต่งงานกับท่านดงหลวงของไบเลมิน หรือไม่ก็ ฉันก็จะให้เด็กคนนี้กับ โจโจ ไม่เอา